ชื่อว่าจอมบึงสืบสานศักดิ์ศรีไทยดำ
สืบสานศักดิ์ศรีไทยดำค่ะ
เอ๋ยช่อบอกมอนฉันขออวยพรให้ท่านจุกคนเอ๋ยช่อ บอกมอนฉันขออวยพรให้ท่านจุกคนกลิ่นหอมโชยมาเมื่อได้เวลาสำคัญกลางคืนได้เงินพัน กลางวันได้เงินหมื่นให้สดชื่นห้าวหันมั่นยืนให้สดชื่นห้าวหันมั่นยืน
เอ๋ยช่อจงกลขอให้ทุกคนจงมีโชคชัยเอ๋ยช่อจงกลขอให้ทุกคนจงมีโชคชัยกลิ่นหอมโชยมาเมื่อได้เวลาสำคัญกลางคืนนอนฝันกลางวันข้าหนึ่งหาเทพเทวาคุ้มครองป้องกันเทพเทวาคุ้มครองป้องกัน
เอ๋ยช่อจำปาขอให้เทวาคุ้มครองป้องกันเอ๋ยช่อจำปาขอให้เทวาคุ้มครองป้องกันกลิ่นหอมโชยมาเมื่อได้เวลาสำคัญกลางคืนนอนฝันกลางวันข้าหนึ่งหาเทพเทวาประทานพรเทพเทวาประทานพร
เอ๋ยช่อทองดำไทยทรงดำก้มกราบอวยพรเอ๋ยช่อทองดำไทยทรงดำก้มกราบอวยพรกลิ่นหอมโชยมาเมื่อได้เวลาอวยพรให้อยู่เย็นดังลูกฟัก ให้อยู่นักดังลูกแฟงแผ่ความดีทุกแห่งร่มเย็นเอ่ยแผ่ความดีทุกแห่งชื่นชมเอ่
เอ๋ยช่อจุมพิษเศรษฐกิจพอเพียงทรงนำเอ๋ยช่อจุมพิษเศรษฐกิจพอเพียงทรงนำกลิ่นหอมโชยมาเมื่อได้เวลาทำตามชีวิตสดใสแสนงามชีวิตสดใสแสนงามก็เพราะทำตามเศรษฐกิจพอเพียงก็เพราะทำตามเศรษฐกิจพอเพียง
ย เอ๋ยช่อฟักแฟงสันมักสันแบงท่านผู้ชมเอ๋ยช่อฟักแฟงสันมักสัน แบ่งท่านผู้ชม กลิ่นหอมโชยมาเมื่อได้เวลาพร้อมใจกัน อวยพรให้ท่านสุขสันต์อวยพรให้ท่านสุขสันต์ทุกคืนทุกวันสุขเกษมเปรมปรีทุกคืนทุกวันสุขเกษมเปรม
เอ่ยช่อขันเข่าเนื้อหัวเนื้อกล้าวให้สุขภาพแข็งแรง เอ่ยช่อ ขันเข่าเนื้อหัวเนื้อกล้าวให้สุขภาพแข็งแรง กลิ่นหอมโชยมาเมื่อได้เวลาเว้าวอนสุขกายสุขใจอ่อนอ่อนสุขกายสุขใจวิงวอนหายทุกข์หายร้อนอยู่เฮิงเริงเอ่ยหายทุกข์หายร้อนอยู่เฮิงเริงเอ่ย
เอ๋ยช่อจำปีฉันรักคนดีฉันจึงขอพร เอ๋ยช่อจำปีฉันรักคนดีฉันจึงขอพร กลิ่นหอมโชยมาเมื่อได้เวลาเบิกบาน ดวงตาเมื่อได้ประสบ ให้ได้พบแต่สิ่งดีๆอิ่มเอมเต็มที่ชื่นชีวิตสุขสรันเอ็มเต็มที่ชื่นชีวิตสุขสรัน
เอ่ยช่อดอกคูณให้ทุกท่านเพิ่มพูนทรัพย์สินสริงคารเอ่ยช่อ ดอกคูณให้ทุกท่านเพิ่มพูนทรัพย์สินสริงคารกลิ่นหอมโชยมาเมื่อได้เวลากล่าวขานมีบุญจึงได้อยู่นาน มีบุญจึงได้อยู่นานมีทรัพย์สินสริงคารลูกหลานอุ้มชูทรัพย์สินสริงคารลูกหลานดูแล
เอ๋ยช่อ มาลาสุขคอยขอลาขอลาเอ๋ยเอ๋ยช่อ มาลาสุขคอยขอลาขอลาเอ๋ยกลิ่นหอมโชยมาเมื่อได้เวลาเพลิดแล้ว
ทุกท่านเปรียบเหมือนดวงแก้ว ทุกท่านเปรียบเหมือนดวงแก้ว
ส่องแสงแวววับจับใจปวงชนส่องแสงแวววับจับใจปวงชน
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ แสดงโดยนะครับนักศึกษาชมรมศิลปะและวัฒนธรรมจากหลากหลายสาขาวิชานะครับ แล้วก็อำนวยการฝึกซ้อมนะครับอำนวยการแสดงโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เบญจาลิขิตยิ่งวรา ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ เอาละครับการแสดงอำลานะครับของทางเจ้าภาพก็